สวัสดีทุกท่าน ใน YouTube ครับ อยู่กับช่องนายบอลรถไฟไทยครับ คลิปนี้ผมอยู่ที่สถานีรถไฟโนนสะอาดนะครับ วันนี้ผมมีโอกาส ได้มาที่จังหวัดอุดรธานีครับ นี่คือบรรยากาศที่หน้าสถานีรถไฟโนนสะอาดครับ บรรยากาศยามเย็นครับ เดี๋ยวพาเดินชมโดยรอบครับ นี่น่าจะเป็นตารางคิว รถนะครับ ขาขึ้นครับ ขาขึ้นก็จะมีรถเร็ว113เอ้ย133ครับขออภัยรถเร็ว แล้วก็จะมีรถท้องถิ่นครับ นี่ก็จะเป็นบริเวณ ช่องจำหน่ายตั๋วครับ นี่ครับ นี่คือสถานีรถไฟโนนสะอาดครับ ส่วนทางนี้ก็จะไป เขาสวนกวางครับ แล้วก็นี่ ห้วยอะไรห้วยกิ่ง ไปฝั่งนู้นครับ ฝั่งนี้ก็จะไปทาง อุดรแล้วก็หนองคายครับ ไปทางนี้ ส่วน ฝั่งนี้ก็จะไป ขอนแก่น ทางนี้ครับจะไปขอนแก่น ส่วนนี้ก็จะเป็นทางรถไฟทางเก่าครับ เดี๋ยวพาเดินสำรวจครับ น่าจะไม่ได้ใช้งานครับ มันก็จะเป็นบริเวณ อาคารครับ ตัวสถานีครับ สวยงามมากครับผม อย่าส่องมากเลย สภาพรางก็ยังใช้งานได้ อยู่นะครับ ได้มีการผุพัง อย่างใดครับ ตอนนี้ก็จะมีแต่หญ้ารกขึ้นเต็ม รางครับ สภาพก็ใช้งานได้อยู่ครับ สภาพใช้งานก็ยังใช้ได้ตามปกติครับ ไม่ได้มีการผุพังอย่างใด ส่วนนี้ก็เป็นรางที่ยังใช้งานตามปกติครับ ยังเปิดวิ่งทั่วไปครับ มีรางไว้สำหรับ หลีกทางครับให้ขบวนหนึ่งครับ บรรยากาศดีมากเลยครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นคอนกรีต ของรางรถไฟครับ